OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Dominik Szoboszlai นะครับผม Szoboszlai นะฮะ 24 ปีเท้าขวา เวอร์ชันนี้มี booster 100 กลางรุก hole player ก็ ตำแหน่งได้หมดเลยว่ะนะปีกซ้ายปีกขวากองกลางกลางรุกนะเกมรุก 84 ball control 91 เลี้ยงบอล 87 และบอลกับตัว 92 ส่งสั้น 89 เปิดบอล 80 จบสกอร์ 82 ลูกโหม่ง 76 ลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 92 นะฮะมีเกมรับนิดหน่อยนะ พวก tackling aggression อย่างเงี้ย engagement ได้นิดหน่อยนะแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยนะ เผื่อลงมาช่วยได้นะฮะ speed 88 speed ต้น 80 พลังงานยิง 92 กระโดด 79 แข็งแกร่ง 75 balance 78 แล้วก็ stamina 90 นะฮะ โอเค Szoboszlai หลักๆ hole player ครองบอลจ่ายบอลแล้วก็ขึ้นไปยิง นะฮะ skill มีหมุนตัวนะครับผมลูกโหม่ง ปั่นโค้ง ยิงไกล เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่ง ไล่บอลลูกกาอากาศ แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะครับผมเพิ่ม skill ไม่ได้นะ โอเค ไปลงสนามนะฮะเลยโอเค
Well, it is a nerve today, but these are positive nerves.
เกมแรก สำหรับ Dominik Szoboszlai นะครับผม
The prospects are so great, the
เวอร์ชัน นี้ นะเอาจริงเป็นเวอร์ชันที่ ดีที่สุดก็ได้นะ
potential, be it financial or reputational, is huge
ด้วยโวออด้วย stat ที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะในบรรดา
because success in this competition brings
feature ด้วยกันนะ ครับผมค่อนข้างจะดี
so much, and the supporters are here to take it in for themselves.
มา กลาง รุก โซ บอสไล นะโซบอสไลฮะขึ้นโมงโอเค
We have already started here.
โมงดีนะครับผมตามคำล่ำลือ
They underrate the
ที่โซบอสไลครับผม
less
กลับ โอ้โห
glamorous members of the Viennese elite.
กำลังจะ ส่งกลับหลังนะเจอแย่งลูกนี้ โซบอสไลฮะมีคนวิ่งตอเรสล้ำหน้าหรือเปล่า
Yeah, but to the possibilities
ไม่ล้ำ ไปได้ไปได้
He's onside.
เข้าในไม่ถึงแต่จ่ายบอลโอเคอยู่นะจ่ายหลุดไปเลยแต่
De Bruyne.
ยังไม่ได้ยิงฮะ เรียบร้อยครับผมเข้าใน
Liverpool still without a single shot on target.
ไม่ถึงโซบอสไล มาฝั่งนี้ครับผมอ้าวหลุดเลยโซบอสไลแต่ไม่มีความเร็วนะฮะ
Now it's Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
แหมคือมันเติมมาสวยเลยว่ะนะถ้าเร็วกว่านี้นิดหน่อยนะผมว่าหลุดแน่เมื่อกี้
Mbappe
นะ ที่โซบอสไลฮะ
department.
จะเปิดก็ยังไม่ได้เกมนี้ถือว่า
Pass is just off target.
โอ้โหยังไม่เข้าขานะครับผม
Szoboszlai
นะ
for De Bruyne.
โซบอสไลฝั่งนี้ไปให้
It's half-time. Well, here it is, half-time.
ครึ่งแรกผ่านไป
Not a bad watch by any means.
ยังไม่ค่อยมี ผลงานสักเท่าไหร่นะครับผม
The efforts of both sides have been good.
ยังไม่ค่อยมีผลงานสักเท่า ไหร่จ่ายไม่ค่อยถึง
Neither have been able to penetrate, and so we reach the break,
นะโดย รวมแล้วยังไม่ค่อย ดีเท่าที่ควรในเกมครึ่งแรกนะ
and the game remains goalless.
เป็นเพราะอะไรวะ เป็นเพราะอะไร วะ
Reflections on the first half?
นะฮะ
Well, they look lost for ideas and lacking in talent, which all contributed to
ครองบอลจ่าย บอลตาม stat มันก็โอ เคนะ พอมาเล่นจริง รู้สึกว่า ฝืดๆยังไงไม่รู้ว่ะ
a chronic case of impotence.
นะฝืดๆยังไม่ค่อย
Liverpool head to the dressing room, not
โอเคเท่าที่ควร นะครับผม
yet having broken through.
หรือว่ายังไม่ชิน
Tight, cagey game.
นะโอเค ค รึ่งหลังว่ากัน
Neither team.
อ้าวเหมือนจะหลุดนะ เหมือนจะหลุดไปแล้วนะเนี่ย นะครับผม แม่โอเคหลุดไปแล้วฮะไปต่อเกมที่2ไป โอเค
Well, here comes a crunch game.
เกมที่ 2 สำหรับโซบอสไลน์
So much depends on this.
นะฮะ โซบอสไลน์โซบอสไลน์
Expectation and nerve.
มา
It is indeed a heady mix.
เกมนี้น่าจะไม่ รอดว่ะ เจอ full epic อีกแล้ว
And expectations are rising,
นะครับผม สายฟรีนี่ร้องเลยฮะถ้า เจอแบบนี้โอเคมา
decibel levels are rising.
โซ บอสไลน์นะครับผม
The noise is quite something.
จะมีผลงานไหมใน
You could feel what football means to the people
เกมนี้ วิ่งไปแล้วว่ะ หลุดไหมเป้เอา
in this part of the world.
เป้ไม่ไหวเป้ซู epic ไม่ไหว ฮะ
Got underway here pretty...
มาที่วินิซิอุสนะผม
And here's the chance to counter.
เป้เติมไปแล้วว่ะ
Good spark this
ไม่ล้ำนะ
run.
ข้างใน มี
No flag.
โซแต่มัน
Shake too much on that.
รายการวิ่งดัก นะฮะ
Rijkaard.
โซบอสไลน์ฮะ
Tony Adams.
มาฝั่งนี้โอ้โห เกือบโดนแย่งเหมือนกัน
Now there is a proper defender, Jim.
เกือบโดนแย่งเหมือนกัน ไปเติมแต่ไม่หลุด
Well, not too many Englishmen can rival his.
นะ
Liverpool
ที่โซบอสไลน์ครับผม
providing no real test at all for the goalkeeper.
วิ่งว่ะ วิ่งว่ะมาแล้วโซบอสไลน์มุมนี้มุมนี้มุมนี้
He's got away.
ว่างๆเป็ดเรียบร้อยโอ้โหเชี่ยไม่เข้า
That's caused a worry or two.
โอ้โห
Well, he's furious with himself, but at least the boss is applauding his effort there.
เป้ ไปไม่ เข้าได้ไง เชี่ยลูกนี้คือทำดีโซบอสไลน์คือมาเดี่ยวและปาดมาอย่างสวย นะฮะโอ้โห ไม่ยังไงก็ต้องเข้าว่ะลูกนี้ไม่เข้าได้ยังไง นะฮะโซบอสไลน์ฮะไป
Szoboszlai.
ให้เป้
Now it's Mbappe.
โซบอสไลน์ให้เนย์มาร์ไม่เติมอีกเอ้ยไม่ใช่เนย์
White
มาร์ดิ
kept aware.
นะ วินิซิอุส
It is reclaimed easily.
บอสไลน์ดักได้ฮะไป
Rodri.
ยังไม่ถึงเอ็มบัปเป้ฮะ
A lovely, neat pass.
โซบอสไลน์รอแล้วยกมาอย่างนี้
Dink it through.
ไม่ได้ ยังไม่ ได้
Get the job done. Everyone expects to put the ball in the net.
โซบอส ไลน์ฮะ
That's what he's paid to do.
ขึ้นโมง ออกมา ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับผม โอเค
Whistle goes for half-time.
ต้านไม่อยู่นะครับผมดู จากทีมแล้วก็น่าจะแพ้แต่
So the end of the first half, both teams have had their moments.
ถือว่าเล่นดีมากเลยนะโซบอสไลน์ในเกม
Been no shortage of talking points.
เนี้ย ดีกว่าเกมแรกแบบ
There has been just one goal,
เชี่ย <laughs> คือแบบดีกว่าแบ
and that is the state of it at the break.
บต่างกัน เลยอะนะเกมนี้ผมตั้ง
1-0. Blue card.
เกมรุกไง
Dressing room that
attacking ไง
needs bouncing at half time because
นะโอ้ โหถือว่าเติมดีมีจังหวะหลุดไปจ่าย
they've not really been at it so far.
แต่โอ้โหเป้ ยิงไม่เข้า ถือว่าเจ็บอยู่นะ
If the pep talk works, we may see a very different side second half.
ฟอร์มส่วนตัวถือว่าค่อนข้างจะดีเลยว่ะโซบอ สไลน์เวอร์ชันนี้สไลน์ฮะ
We need to. It's not easy being down in situations like this.
รีบเอ้าจ่ายหลุด เฉย
I know.
บทจะดีก็ดีฮะโซบอสไลน์
Beckenbauer gets the swift at that.
ไปก่อนละกัน ให้วินิซิอุสหลุดเลยครับผมลูกนี้ไปได้คนเดียว
And it looked promising for a moment.
โซบอสไลน์เติมไหมยังไม่เห็นใครมาเลยนะ เอาจริงเห็นเว็บๆจ่ายไม่หลุด
Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it.
นะ เอายังได้อยู่
In 5 minutes,
วินิซิอุสให้เปขึ้นโมงโอ้สบายรู้อย่างนี้
smashing it!
And he looked every bit the assured keeper there.
โอ้แต่โซบอส ไลน์ค่อนข้างดีว่ะเกม นี้ ดีกว่าเกมแรกเยอะมากเลยอะ นะ
Clearly thought he so far, Jim.
โซบอสไลน์ฮะ ไปให้เนมา
Well, the time has arrived to start taking risks.
เนมารอ แล้วแทงหลุด เลยลูกนี้
May only have just to level this.
มาอย่างนี้ปาดให้เปต้องเข้าแล้วล่ะ โอเค โอกาสอย่างเงี้ยมีประมาณ2 ครั้งแต่ลูกแรกเข้านี่คือ
Into it.
เจ็บโอ้โหโอเคว่ะ
Well, it's another really good show of character.
โอเค ว่ะเกมนี้ มาเดือดเลยว่ะ
I love the spirit to get interesting.
โซบอสไลน์ มาที่โซบอส
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and
ไลน์ฮะไปให้ เนมาเหมือนเดิมเอ้ย วินิซิอุสสิ ไม่ใช่เนมา
I still haven't moved.
แม่
Now it's Mbappe.
โซบอสไลน์ฮะไปให้เนมาโอ้ยไม่ใช่เนมาวินิซิอุส อ้าวหลุดเลยมาอย่างนี้
Brilliantly.
โอ้โหแตะยาวนะครับผม
Desperate, but it's
แม่งเอ้ยโอกาสขึ้นนำ
I thought they got off lightly there.
นะฮะ ปรับมาได้ฮะ
Mateus.
มา ให้เอ็มบัปเป้
Oh, this looks sharp.
โซบอสไลน์เติม
Here.
แต่ยังจ่ายไม่ได้ ต่อบอลกันไม่ติดลูกนี้เนมาครับผม เอ้ย
Yeah, they were looking for a counter.
ชื่อหลุดเนมาอีกแล้วเฮ้ย ถ้าจ่ายหลุดนะ โซบอสไลน์โอ้โหล้ำหน้า
Szoboszlai is flagged offside.
ทำไมผมชอบเลือกวินิซุสเป็นเนมา วะ
Well, both sides
ปกติผมก็ใช้วินิซุสอยู่แล้วนะ
might have to settle for a draw here, although there's still a nice interception.
ตำแหน่งเนี้ยมันไปเป็นเนมาได้ยังไง มาที่ปาเป้ฮะ มา ที่โซบอสไลน์ร
Szoboszlai.
อเป้วิ่งเอาหลุดมาอย่าง นี้
And the ball's a good one here.
โอ้โหเจอแย่งอีกนะครับผม นะโอเคโอ้เกมนี้เล่นดีมากเลยว่ะ
20 minutes
ต่อเวลาพิเศษฮะโซบอส ไลน์
30 more to come. Well,
โอเคผมไม่ได้เปลี่ยนตัวออกนะ ก็ใช้ยาวๆอะแพ้ชนะช่างมันถือว่าเล่นดีมากเกมนี้ นะไม่ได้เปลี่ยนตัวออกด้วยนะ มาครับผม ซาเน่ฮะโอ้โหซาเน่ ไม่เคยใช้ว่ะเพิ่งกลับมาใช้นานๆใช้ทีไม่เอามันไม่อยู่มันก็เร็วไง
well cut out, no margin.
นะ
Iniesta.
มาที่ปัปเป้ฮะ โซบอสไลน์ให้
Mbappe to add to his goal.
ซาเน่สวยๆแล้ว ปาดเข้าในยิงโอ้โหขึ้นนำเชี่ย นะฮะดีจัด เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห
Not a defender in sight.
เอาว่ะ
He had all the time in the world.
เอาว่ะ นะคือไม่คิดว่าจะชนะด้วยซ้ำอ่ะ
He moves and manifests sheer class.
นะ ที่เป้ฮะ โซบอสไลน์ ไม่ถึง โอเคจบเกมครึ่งแรกของช่วงต่อเวลาโอ้โหเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
Roaring back in quite some style.
นะฮะโอ้โหเกมนี้ถือว่า
We've got a very different game now.
สุด เลยอ่ะเกมแรกนี่คือแบบชื่ออย่างงงอย่างแบบอย่างฝืดอ่ะ
It is coming down to those last 15 minutes.
พอมา เกมนี้แม่งโชว์เทพเลยว่ะ
A truly attritional affair that has reduced both teams to near standstill.
น่าโซบอสไลน์แล้วดี จัด นะ มูเซล่าฮะ
The saying goes that it only takes a moment to make a difference in this game, but you have to pose the question,
กลับก่อนแล้วกัน โซบอส ไลน์เติมอยู่ฝั่งนี้ ริมเส้นริมเส้นไม่มีใครให้เป้แล้วกันไม่หลุด
is there enough left in the
โซบอสไลน์ที ชิงไป
action has already restarted.
มีคนวิ่ง มูเซล่าไม่หลุดฮะ สาเน่มาว่ะ เอ้าสาเน่ทำครัวอะไรไปเนี่ย เอาเปดักได้โซบอสไลน์แทงให้เปไม่หลุด นิดๆหน่อยๆไม่ก็ไม่ให้นะ นะฮะ ไปฮะโซบอสไลน์ออกข้างโอ้โหไม่หลุดอีกแล้วนะครับผมอย่าให้มันจบที่จุดโทษเลยเคลียร์ไปก่อนโอ้โหชนะ
And that is
เชี่ยเป็นการชนะที่แบบโคตรภูมิใจอ่ะเพราะว่าทีมไม่ต่างกันเยอะ
celebrate now. They have exactly what they planned.
ต้องยกให้โซบอสไลน์จริงๆเกมนี้โอ้โหช่วยได้เยอะเลยอ่ะ
Thinking.
เชี่ยดีจริง
Well, it's pretty clear that there was a solid game plan in place for what was a very high-pressure game.
ได้ไป 6.5 นะครับผม เชี่ยดีจริง คือโอ้โหคือตอนแรกเห็นทีมเนี่ยผมยอมแล้ว
I think it shows great maturity on the part of the players,
คือเห็นแต่ดูเมนิเก้ก็ ยอมแล้วเจอบาสเทนอีก
and it was, for me, well-deserved and well-earned.
โอ้โห นะแต่เอาอยู่ได้ยังไง วะ
For tonight's match, so just remains for me to thank Jim Beglin alongside me and to wish you all
ผมยังงงตัว เองอยู่ว่าผม เอาอยู่ได้ยังไง นะฮะ โอ้ โหโซบอสไลน์ถือว่า
a very
เจ๋มเลยเกมนี้จ่ายหลุดหลายรอบนะครับผมแต่ช่วง stamina หมดเนี่ยมันก็ตามนั้นนะมันจ่ายติดบ้างอะนะโอ้โหแต่ดีจริง นะดีจริงดีจริงโซบอสไลน์พลิกชนะได้เฉย นะโอ้โหและดีจัดเลยอะแล้วโดนยิงก่อนตั้งแต่ต้นเกมอะนะท้อแล้วอะ <laughs> ท้อแล้วอะนะฮะลูกนี้เนี่ยโซบอสไลน์วิ่งไป มันควรจะได้ไหม โอ้ยนิดเดียวนะครับผม นิดเดียว นะ แหมโอกาสอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะโซบอสไลน์อ่ะ มีแต่โดนยิงยับยับ นะฮะ มีแต่จะโดนยิงอย่างเดียว นี่ไงโซบอสไลน์จะให้เป้หลุดมาอย่างนี้มาอย่างนี้กลางว่างๆ นะครับผมเอามั่ง นะฮะโอ้โหถือว่าเล่นดีจริงโซบอสไลน์แล้วก็ลูกนี้โซบอสไลน์ให้ซาเน่ซาเน่เข้าในเป้โอ้โหเป้ลูกนี้ถือว่าเจ็บนะถือว่าวิ่งหาช่องมาแทรกยิงได้นี่คือดีมากเลยนะว่ามันโดนบังมิดเลยไง มันโดนกองหลังบังมิดอะแล้วมันวิ่งสอดมายิงได้ดูดิโอ้โหถือว่าโคตรดีเลยอะนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโซบอสไลน์ถือว่าโอ้โหเกมนี้ถือว่าค่อนข้างเล่นได้ดีมากๆนะครับผมแค่เปลี่ยนนิดหน่อยนะเกมแรกไม่ได้ใส่ attacking นะเกมนี้มาใส่ attacking คือแบบโอ้โหคนละเรื่องเลยว่ะ นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.